หาผลลบ สี่สิบเจ็ด ลบ สอง ทำการลบหลักหน่วย เจ็ด ลบ สอง สองแล้วนับให้ถึงเจ็ด ชูขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ สองแล้วต่อไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า ทำการลบหลักสิบ หลักสิบเป็นสี่ หลักสิบไม่มีตัวลบ ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ หลักสิบเป็นสี่ สี่สิบเจ็ด ลบ สอง เท่ากับ สี่สิบห้า